เป็นยังไงครับ วันนี้ ถือว่าทำได้ดีไหมกับ คือมาตรฐานเราอ่ะ
ผ่านเวทีที่ใหญ่กว่านี้มาแล้วครับ แต่ก็คือแมตช์นี้ก็เป็นแมตช์ซีเกมส์ครั้งแรกครับ แล้วก็คือไม่ได้ประมาทกับการแข่งขันเลยครับ ก็เลยคิดว่าทำทำได้ดีครับ วันนี้ก็มีเกร็งๆบ้าง แต่ก็คือสามารถกลับมาได้ แล้วก็ทำทำให้แบบคว้าชัยชนะให้กับประเทศไทยได้
เก่งไหมเล่นในบ้าน
จริงไม่ไม่ไม่เก่งครับไม่เก่งก็คือทำเต็มที่ครับแล้วก็ไม่ประมาทครับเพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าเออเราแข่งกับรายการที่ใหญ่กว่านี้มาแล้วอาจจะแบบประมาทหรือเปล่าแต่คืออยู่ไม่ได้ประมาทเลยครับก็จะเป็นแถบยุโรปแถบเอเชียหลายประเทศมีการพัฒนาสูงเลยครับซึ่งอยู่ก็คิดว่าทุกคนไม่ใช่อยู่คนเดียวครับที่พัฒนาทุกคนก็พัฒนาพร้อมกันอยู่ครับเพราะนั้นอย่าประมาทแล้วก็ทำเต็มที่แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา
Skill พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ครับก็มองความผิดพลาดครั้งนั้นความพ่ายแพ้ครั้งนั้นเป็นบทเรียนครับไม่ได้คิดว่ามันเป็นแมตช์สุดท้ายของชีวิตมองว่ามันเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับเป้าหมายอยู่ยังเป็นเหรียญโอลิมปิกอยู่ครับแต่ก็คือระหว่างนั้นก็คือเป็นประสบการณ์ของชีวิตครับใช่ใช่
ก่อนอันนี้แม่แม่เคยดูแต่ถ่ายทอดสดครับวันนี้คุณแม่มาดูด้วยตาเป็นไงบ้าง
ยังไม่ไปหาแม่เลยครับเพราะว่ากลัวกลัวร้องไห้เพราะว่าแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยได้กลับบ้านไม่ค่อยได้กลับบ้านก็คือก็อยากไปหามากตอนนี้แต่คือยังไม่ได้ไปหาเพราะว่ายังทำอะไรไม่เสร็จครับก็คืออยากให้เสร็จทุกอย่างแล้วก็กลับไปหากลับไปกอดกลับไปแบบเติมพลังให้ชีวิต ก็คือขอบคุณพ่อแม่ที่มาเชียร์วันนี้ครับเป็นครั้งแรกแล้วที่พ่อมาเชียร์แมตช์ระดับประเทศข้างสนามรู้สึกดีใจครับ
ได้คุยกันก่อนที่จะลงแข่งวันนี้ไหมคะ ให้กำลังใจกันยังไงบ้าง
จริงๆแน่นอนครับไม่ต้องไม่ต้องบอกก็รู้ว่าพ่อแม่ให้กำลังใจอยู่แล้วซึ่งอยู่ก็แบบรู้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่คนที่ยิมทางคนทั้งประเทศพวกกำลังใจอยู่มีมีแรงให้อยู่แบบมาอยู่จุดๆนี้ครับขอบคุณทุกกำลังใจแล้ว
เลยท่านั้นคือท่าอะไรอ่ะที่ชูอ่ะ
ถ้านั้นก็ก็มันมันเป็น signature
เขาเรียกว่าท่าอะไรเขาเรียกท่าอะไรครับ
ถ้าลูกศิษย์แสบสนิทครับ ก็มันเป็นแสบสนิทอะไรนะครับใช่แสบสนิทศิษย์สายหน้าครับก็คืออ่าเราเราไปทำเล่นๆเนาะแต่คือแบบมันทำให้คนอื่นจำเราได้แล้วก็คือทำเป็นแบบเป็นท่าประจำตัวเลยแล้วกันครับ <laughs> ประมาณนี้ครับประมาณนี้